แล้วก็ คุณธรรม เราเรียนรู้จากมันเยอะเพราะว่า เราพูดคุยกันหลายอันที่สำคัญก็คือว่าเราจะผ่านสถานการณ์ ที่เลวร้าย ร่วมกัน ให้จบเกมเนี่ย หรือเกมดำเนินการไปได้เนี่ย มันต้องคุยกัน มันต้องให้เพื่อนเนี่ยนะแชร์บางอย่างกับเราเพื่อนก็ยอมถอยหนึ่งก้าวอะไรเงี้ยนะคะ จะเห็นว่า ไอ้เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยถ้าเราแตกแบบเนี้ยถ้าเราแตก ตรงเนี้ยเยอะอันนี้ดีแล้วพยายามที่จะทำอีกข้างหนึ่งเนาะ ทิ้งกระดานเอาไว้อีกข้างหนึ่งหรือทิ้งกระดาษไว้อีกข้างหนึ่ง แล้วเราโยงกลับมาให้เด็กเห็น ระหว่างที่นั่นเนี่ย เราอาจจะ ทำกระดานออกมาเป็น3ส่วน หรือ2ส่วนก็ได้เนาะ2ส่วน แบบ ตรงนี้ก็อาจจะเป็น2ส่วนใหญ่ๆที่จะแชร์ความเห็นแต่อีก1ส่วนเนี่ยนะ ให้เราเติมไอ้5ด้านเนี้ยออกมาให้ได้ แล้วเวลาเราสรุปรวบยอดเนี่ยเราพยายามที่จะโยงกลับไปว่าอันไหนเนี่ยคือกลุ่มประเด็นไหนเนี่ย ในกลุ่มของเด็กเนี่ยจะเริ่มเห็นแล้วว่าอ๋อ ในชีวิตจริง เป้าหมายที่เขาจะบรรลุความสำเร็จเนี่ยเขาต้องใช้ วิธีคิดแบบนี้ เพื่อที่จะไปจัดการกับปัจจัยความสำเร็จต่างๆไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาก็ไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเข้าใจสรุปสุดท้ายเลยว่า ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ก็คือ หลักคิด และหลักดำเนินชีวิต ที่คุณเอาไปใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการทำโครงงานของครูเรื่องของการครองตนในชีวิตจริงด้วยแบบนี้ สถานการณ์เนี้ยมันอาจจะเป็นสถานการณ์จริงขึ้นมาวันใดวันหนึ่ง คุณก็จะเจอแบบนั้น นี่คือสิ่งที่เราน่าจะพาเด็กเรียนรู้ได้ในบทบาทของวิทยากรกระบวนการ
แปลว่าเราต้องเป็นคนสรุปให้ถูกไหมคะ หรือเปล่า
ในห้อง
เราพาคิดชวนคิดเสร็จ แล้วก็
ชวนเขาค่อยๆคิดเพราะวิทยากรบทบาทของวิทยากรกระบวนการเนี่ยก็คือว่าเรารู้แล้วล่ะ เป้าหมายปลายทางเนี่ยเราอยากให้เขาแชร์สิ่งเหล่านี้ ออกมาให้ได้เป็นประเด็นที่มันอยู่ใน5ด้านนี้แต่เราไม่เฉลย
ยังไม่เฉลย
ยังไม่เฉลย แต่ไอ้5ด้านที่ว่าเนี่ยนะ มันจะออกมาผ่านกระบวนการสิ่งที่เขาบอกว่าเรื่องของอารมณ์ อารมณ์เนี่ยจะเห็นเลยว่าอารมณ์เนี่ยมันจะเป็นตัวสะท้อนให้เห็นว่าที่ เพราะวัยรุ่นเนี่ยมันจะ รักเกลียดชอบไม่ชอบใช่ไหมจุ๊บเวลาทำงานกับเด็กวัยรุ่นเนี่ยนะ การที่เขาได้ระบายอารมณ์หรือพูดถึงอารมณ์มาก่อนเนี่ยมันเป็นตัวค่อยๆเปิดประตูให้เขาเนี่ย ได้พูดอะไรที่ลึกๆออกมามากไปกว่านั้นเพราะคำถามต่อไปมันจึงเป็นคำถามว่าจากที่เขาได้เปิดสเปะสปะอารมณ์สเปะสปะเขาออกมาแล้วเนี่ยคำถามต่อมาเนี่ยมันจะเป็นคำถามที่แสดงถึงความประทับใจซึ่งมันจะเป็นตัวอธิบายความอะไรตรงนี้ให้ชัดมากขึ้น แล้วการเรียนรู้เนี่ยมันก็จะลึกมากขึ้นไปอีก นะแล้วถ้าหากคุณสามารถโยงมันกลับมาที่ตรงนี้ได้เนี่ย5ด้านได้เนี่ยคุณจะได้ข้อสรุปแล้วเขาเนี่ยจะค่อยๆตามคุณมากับการโยงการเรียนรู้แบบนี้
จริงๆไอ้คำถามทำไมเนี่ยมันจะได้คำตอบเอามาใส่กล่อง
ถูกถูก
เยอะเพราะฉะนั้นเราอย่าลืมคำถามทำไมในแต่ละอัน
ถูก เพราะฉะนั้นเนี่ย แค่รู้สึกอะไรไม่ได้ ทำไม ประทับใจก็ต้องทำไมคำว่าทำไมนี่แหละมันจะเป็นตัวทำให้เมื่อกี้รู้สึกว่าแจงกับ ชื่ออะไรวะ
เบล
เบล กับทั้งคู่อะ
เบลปู
เบลกับปูเนี่ยได้สะท้อนเหตุการณ์หนึ่งในชีวิตเนี่ยตรงนี้ออกมา มีใครอยากจะแชร์
อยากจะแชร์เรื่องความรู้นิดนึงนะคะว่านอกจากเรื่องที่ว่าเราเข้าใจกติกาแล้วจริงๆแล้วเนี่ยในชีวิตจริงเนาะพอดีในเกมเนี่ยมันให้ความรู้เราใช่ไหมคะแต่ในชีวิตจริงที่เราเกิดขึ้นหรือเอาไปใช้หรือเราต้องแก้ไขสถานการณ์อะ เราจะต้องมี การหาความรู้อยู่ตลอดเวลาเหมือนกันเพราะฉะนั้นไอเนี่ยแม้ว่าในตัวเกมเนี่ยมันอาจจะ ให้คำตอบเราแล้วแต่เราน่าจะโยงไปถึงในเรื่องของชีวิตจริงด้วย
ดี
นะคะ
คนเล่นเกมเนี่ยก็ต้องมีความรู้ในการเล่นเกม อันนี้ก็คือเงื่อนไขความรู้เพราะฉะนั้นกลับมาที่ชีวิตจริงเนี่ยมันก็ต้องรู้ในสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ย แล้วถ้าหากรู้ไม่พอก็ต้องหาความรู้ให้พอตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่วิทยากรกระบวนการเนี่ย สรุปให้เด็กเห็นภาพได้
อีกอันหนึ่งเนี่ยถ้าเราเล่นเกมเนี่ยเราจะมองเห็นความเชื่อมโยง ระหว่างความพอประมาณความมีเหตุผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกันอยู่ตลอดเวลาเวลาเราเล่นเกมใช่ไหมคะจริงๆการที่ไปให้ไปถึงเป้าหมายเนี่ยเหตุผลของการที่เราเล่นเกมไปให้ถึงใช่ไหมมัน เป้าหมายก็คือเหตุผลถูกไหมแล้วการจัดการในแต่ละครั้งว่าทำไมเราถึงจะเลือกคนเท่านี้ทำไมเราทอยเต๋าได้แค่นี้จะจัดสรรคนไปไว้ ที่อาชีพไหนอย่างไรเท่าไหร่พวกเนี้ยเป็นเรื่องของการมีเหตุผลทั้งนั้นเลย และเหตุผลนั้นน่ะสอดคล้องกับความพอประมาณถูกไหมคะ เพราะว่าเราก็จะต้องทำให้มันพอดีหรือพอประมาณกับเป้าหมาย มันคล้องกันอยู่
โอเค
แล้วก็
เราใช้เหตุผลในการคิดพิจารณาตลอดเวลา เพราะว่า อันเนี้ยมัน force ให้เราตัดสินใจ
ใช่
การ force ให้ตัดสินใจเนี่ย มันจะต้องชั่งน้ำหนัก 1 2 3 4 เพราะฉะนั้นตรงนี้อยากที่จะให้ ดูเรื่องของปัจจัยของความสำเร็จ คือเราต้องไม่ติดคำนะ แล้วก็พี่ได้ประสบการณ์จากการที่คุยกับทีมนี้เนี่ย ทีแรกเนี่ย มันเวลาเราคุยแล้วมันไม่ไป มันติดอยู่ช่วงหนึ่งนึกออกไหม ใช่ไหมติดอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาบอกว่า เขาต้อง เห็นเป้าหมายชัด แต่ถามว่าเป้าหมายอะไรเนี่ย เขายังเห็นไหมเขายังไม่เห็น คำว่าเป้าหมายชัดเนี่ยมันคืออะไร ติดอยู่พักหนึ่ง แล้วเราก็กลับมาดูโจทย์สถานการณ์ ทำให้เราเห็นตรงนี้ชัด พี่คิดว่าตรงนี้เป็นตัวอย่างที่ดี เวลาคุณคุยกับเด็กเนี่ยนะ ที่ไม่ใช่อายุเท่าคุณเนี่ย คำว่าเห็นเป้าหมายชัดเนี่ย บางทีน้องเขาตอบ เขารู้อะ แต่เขายังอธิบาย ลึกๆไม่ได้ถูกไหม มันรู้อยู่ในใจแต่มันอธิบายลึกๆไม่ได้ คุณจะมีวิธีการทำอย่างไร ให้เขา พูดในสิ่งที่เขาเห็นภาพชัด แล้วจริงๆภาพที่ชัดออกมาเนี่ย ถ้าเป็นทีมผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะพูดชัดออกมาเลยเนาะใช่ไหมว่าอ๋อเป้าหมายของฉันเนี่ยก็คือเรื่องของเป้าหมายของการจัดการเรื่องคน เป้าหมายของจัดการเรื่องรายได้ กำลังผลิต นะ เห็นไหม แต่ ถ้าเราเป็นวิทยากรกระบวนการ แล้วเราไปคุยกับน้อง ซึ่งอาจจะมีน้องตั้งแต่ม.2 จนถึงม.5 และจนถึงระดับมหาวิทยาลัย เลนจ์มันก็อาจจะต่างกัน ตรงเนี้ย น้องอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะว่าคำว่าเป้าหมายของเรามันอยู่ที่อะไร แต่สิ่งที่ เมื่อกี้ที่เราทำกันเนี่ยนะเราถอดบทเรียนนิดนึงเนาะเมื่อกี้ที่เราทำกันเนี่ยนะก็คือว่าเราลองกลับไปดูว่าเอ๊ะแล้วคำว่าเป้าหมายเนี่ยนะในเกมเนี่ยมันคืออะไรมันก็คือเป้าหมายของการเล่นเกมในแต่ละตาใช่ไหมในแต่ละรอบนั้นเนี่ย ตอนที่เรา ดึงการ์ดเป้าหมายออกมาเนี่ยมันจะบอกว่านี่ไง ตัวละครที่ต้องการคืออย่างงี้มันคือกำลังคน เพราะบางทีเราอาจจะต้องแนะน้องนิดนึงว่าไอ้ตัวละครที่ว่าเนี่ยนะคือชาวนา คือหมอคือนักธุรกิจเนี่ย มันก็คือเป้าหมายของคนนั่นเอง เด็กก็จะได้เรียนรู้จากการเล่นเกมนี้ด้วยนะว่าจริงๆแล้วในชีวิตจริงเนี่ย เวลาเขาทำงานเนี่ยนะ มันก็อยู่วนอยู่ในแค่นี้นะถ้าคุณทำงานคุณมีคนพอไหม จริงไหม ถ้าคุณทำงานเนี่ยนะ มีเงินมากพอไหม ที่จะทำ หรือถ้าเราจะทำอะไรเนี่ยนะเรามีกำลังคนพอไหมเรามีงบประมาณพอไหม การผลิตพอไหม จริงๆมีมากกว่านั้นอีกเนาะทรัพยากรที่จะเอามาใช้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายเนี่ยนะ มันอาจจะมีมากกว่านั้น ร้านชงกาแฟมันก็ยังจะต้องมีโต๊ะเก้าอี้มีตึกมีอะไร ทั้งหมดเนี่ยมันคือทรัพยากรที่จะเข้ามา การไปทำโครงงานอะไรของเด็กมันก็ไม่ใช่แค่งบประมาณมันคือจะเข้าถึงคอมพิวเตอร์โรงเรียนได้ไหมจะไปยืมฟลาชของโรงเรียนได้ไหมถูกไหมหรือไปยืมอุปกรณ์บางอย่างที่อยู่ในโรงเรียนได้หรือไม่อันนี้ก็คือสิ่งที่คือปัจจัย ที่จะต้องเอามาใช้ในการบรรลุงานเพราะฉะนั้นเนี่ย เป้าหมายเนี่ย ของงานที่แท้จริงเนี่ยเด็กต้องมองให้ออกถ้าเด็กไม่ออกตรงนั้นเนี่ยนะตรงอื่นเด็กจะไม่เห็นเลยนะ จริงไม่จริงทีมนี้สะท้อนหน่อย
ต้องถามเหมือนที่พี่บอกคือถามให้คิดให้เด็กตอบถามอะไรที่เคลียร์ให้เด็กตอบง่ายๆถามอะไรที่เขาเข้าใจถ้าสมมติเราไปพูดอย่างที่พี่บอกว่าพูดว่าน้องเป้าหมายน้องคืออะไรน้องจะงงว่าอะไรคือเป้าหมาย ต้องบอกน้องให้ชัดว่าเออถามน้องไปเลยว่านี่นะในการนี้มีอย่างนี้อย่างนี้หนูวางแผนนี่แหละเป้าหมายต้องบอกเขาให้ชัดเจนใช้คำถามที่เคลียร์กับเด็กอะค่ะว่าแต่ละอายุเด็กก็จะงงกับแต่ละคำของเราเนี่ย
ตรงเนี้ยก็เป็นประเด็นที่ สำหรับวิทยากรกระบวนการเนี่ยนะสำหรับวิทยากรกระบวนการที่จะถอดบทเรียนเนี่ยจะต้องมีตรงนี้ เพราะฉะนั้น มีใครถามอะไรไหมว่าหรืออยากจะแชร์อะไรไหมเพราะว่าตรงเนี้ยเป็นช่วงที่ อยากจะให้พวกเราเนี่ยได้เห็นภาพบทบาทของตัวเองเนาะ ต่อไปนี้เนี่ยทุกคนที่อยู่ในห้องเนี้ย จะมีหน้าที่มายืนเหมือนพี่วันนี้ ทำให้ดู